สวัสดีเด้อพี่น้อง ของลาวรายวันเนาะของลาวซีลาวรายวัน เป็นจังไดเมื่อคืนในวันที่26ได้ส่ง3ลาวได้2ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เขาหลุด2ลาวคือ เขาหลุดลาว สามัคคี เขาหลุด1ลาวสามัคคี VIP เขาหลุด5เนาะพี่น้องได้2ลาว บาดนี้จัดตำแหน่งถือกันแล้วพี่น้องรู้จักตำแหน่งที่อยู่ที่ไปแล้วบาดนี้ที่ไปที่มาแล้ว คันคิดว่าสิถืออยู่เนาะคันพี่น้องผู้ใดเบิ่ง แล้วก็คันปู่จัดตำแหน่งมาถือก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อ ของลาวรายวันลาวสามัคคีมีผู้เขาเบิ่งแน่แล้วล่ะมีผู้สงสัยสิมีผู้เขา เล่นเขาจับอยู่ดอก ตำแหน่งมันมื้อนี้ปู่คำนวณเบิ่งคักๆแล้ววันสิแม่น1ลาวสามัคคีแม่นบ่2อยู่ที่2ลาว VIP อยู่ที่3ลาวสามัคคี VIP อยู่ที่4ลาวสตาร์ VIP แม่นบ่ คันแม่นจังได๋คันถึกแล้วก็ ผู้ใดเขาเบิ่งก็คอมเมนต์มาในเด้อบอกมาในเด้อ ให้ปู่ได้จัดตำแหน่ง วางตำแหน่งถึกแน่คือว่าตำแหน่ง มี4ตำแหน่งของรวยรายวันนั่นล่ะพี่น้องของเรา โม่หลายเด้อบ่ได้แท้เนาะคันไปสิเข้าเล่นไผติดเกมอยู่ท่านเกมใดก็เอาทั้งเกมนั่นล่ะมันหลายแต่ว่าปู่ก็จัดอันนี้ละมีผู้เบิ่งอยู่ ก็ คันผู้ค้าประจำไม่ดีก็แม่นฮานอย ลาวพัฒนา รัฐบาลนะเนาะอันนี้เขามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4นี่4ตำแหน่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเขามาเบิ่งแล้วก็ มาเชียร์มาแชร์เด้อเขามาใหม่ก็เขามาหลายๆเชียร์แชร์บอกกันหลายๆ ให้ฮู้จักว่าปู่ขุนจัดอีกแล้วจัด ลาวสามัลาวรายวันมาทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเบิ่ง ฮานอยจบไปแล้วหลังจากเบิ่ง ลาว สามัคคีจบไปแล้วมื้อนี้ ได้เบิ่งสามอย่างสามรายการพุ่นล่ะพี่น้อง ก็สิได้เบิ่งหนึ่งอันดับแรกก็ ฮานอยอันดับสองก็ ลาว พัฒนาอันดับสามก็ ลาวสามัคคีลาว สามัคคีลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์นี่ล่ะได้เรื่องเบิ่ง สามอันดับมื้อนี้ วันที่27เนาะสิได้เบิ่งสามอย่าง รุ่นสามอย่างรวยสามอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์มาเชียร์มาเบิ่งแล้วก็ เชียร์แชร์บอก ต่อกันไปเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ให้ฮู้ว่า มื้อนี้ปู่ เวลานี้ปู่ปล่อยอันใดออกไป ก็บ้านนี้ก็ส่งเข้าที่เข้าทางนั่นละงานบุญงานหยังก็แล้วเรียบร้อยแล้วยุติ งานบุญปีหน้าพุ่นละปีหน้าฟ้าไม้บุญเดือนสี่ปีหน้าพุ่นละจังสิมีได้ยุ่งได้ยากอีกเนาะ บุญหนึ่งมันก็บ่ปีหนึ่งก็มีเท่านึงเนาะบุญเดือนสี่เฮา อันนี้มีตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อมื้อนี้วันที่27มื้อนี้วันที่26ตอนเช้า27ตอนเช้าเลย จัดแล้ว ลาว สามลาวรายวันเนาะพี่น้องเนาะได้ร่ำได้รวยกันผู้ใดเข้ามาติดตามก็มีผู้ติดตามหลายคนอยู่ดอก ติดตามแล้วก็ เป็นจังไดก็ กดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันไปเด้อแล้วก็ คอมเมนต์บอกปู่มาแน่ ส่งในคลิปมาให้บอกปู่แน่ ใต้คลิปบอกปู่มาแน่เป็นจังไดรายการกิจการตัวนี้เป็นจังไดเป็นตาเจริญเป็นตาก้าวหน้าเป็นตาต่อไปว่า เป็นตาต่อไปกะสิ ทำต่อไปคันว่าเป็นตาต่อไปกะปู่ก็สิยุติอันนี้ก็สิเหลือให้เหลือตั้งแต่ ลาวพัฒนาลาว เหลือให้เหลือแต่ลาวพัฒนากับ ฮานอยกับรัฐบาลแต่ว่าคันมีผู้เบิ่งอยู่ปู่ก็สิเฮ็ดไปแล้วเนาะ ไปทำคลิปต่อไปก็สิมีคนหูหลายแม่นบ่ คนหูหลายมีคนเข้ามาเบิ่ง มาส้มมาเชียร์กันเนาะพี่น้องเนาะมาจับมาใจกันเอ้า วันที่27สิเป็นตัวใดเข้ามาเบิ่งเด้อเบิ่งแล้วก็เชียร์แชร์ต่อไป ผู้เข้ามาใหม่ผู้มาหัวใต้เห็นก็กดกระดิ่งไว้พี่น้องตั้งสิได้บ่ผิดบ่พลาดเนาะเอ้า บ้านนี้ก็เบิ่งต่อไปเลยของวันที่27พี่น้อง ลาวสามัคคี27มีนาคม66รายวันเนาะพี่น้องเนาะเอา เริ่มเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจัดเลย ก็บ่มี3ตัวคือจัง ของลาวพัฒนาบ่มี3ตัว4ตัวมันหลายรายการเนาะ จัดเลยจับคู่เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อแตกดีๆ3 4ผู้ใดเข้ามาบ่ผิดหวังเนาะเพราะว่าแตกดีโพด แตกหลุดนี่แตกเป็นอันดับเลย3 4 0 4 0 4 1 7 1 7 1 7 4 9 4 9 9 7 9 7 9 7แล้วก็ 97 07 07 45 1 2 3 4 5 6 7 7 7 คู่พี่น้อง บ่หลาย บ่หลาย วิ่ง วิ่ง 3 4 3 4 วิ่ง ลืมเอาเลข <laughs> เขียนเลข 4 บ่จบพี่น้อง 3 4 วิ่ง 3 4 กลมเด่น กลมเด่น 3 4 กลมเด่น 3 4 รอง 49 มีเสียงกวกๆ กักๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าหลวงพี่เพิ่นตื่นทำกิจวัตรเพิ่นแล้ว คือกวาดใบไม้ ตื่นทำกิจวัตรกันแล้ว กอกแขกกอกแขกแล้วเด้อ เอา เบิ่งต่อไป จัดตำแหน่งถืกแล้วติบาดนี้ บาดนี้เป็นของลาว VIP พี่น้อง แต่ก่อนจัดสับกันไปสับกันมาอยู่ บาดนี้คือสิถืกตำแหน่ง คันบ่ถืกกะ ผู้เขาเบิ่งผู้นั่นกะจัดตำแหน่งมาให้ปู่แหน่เด้อ ปู่ว่าคือสิถืกบาดนี้ บางหนึ่งหั่น จับผิดจับหน้าจับหลังอยู่ ลางเทื่อก็ได้สาม เขาบ่ทันเต็มที่ปานใดเนาะ เขาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ลาว บาดนี้ลาว VIP บาดนี้พี่น้อง เขาถืกอยู่ดอกตี้เบิ่งส่ง ลาว VIP ถ้าเขาบ่ถืกจั่งใดก็ผู้เบิ่งก็บอกมาแหน่ คอมเมนต์มาแหน่ หรือโทรมาบอกก็ได้ เบอร์โทรทิ้งท้ายไปอยู่ ลาว VIP จับคู่ 61 61 61 56 56 56 67 67 เอ้า มันมาเขียนคั่นกลาง บ่ได้คั่นเด้อพี่น้องเด้อ มือลั่นซื่อๆ 67 นั่นล่ะพี่น้อง 67 แล้วก็ 67 แล้วก็ 86 86 86 01 01 01 01 17 17 17 แล้วก็ 48 48 48 วิ่ง วิ่ง 61 61 วิ่ง 61 วิ่ง กลมเด่น 61 รอง 01 จัดตำแหน่งถืกกันล่ะพี่น้อง มันบ่สับสนเนาะ คันบ่ถืกจั่งใดก็ว่ามาบอกมาเด้อ ผู้เบิ่งผู้ติดตามอยู่ก็ได้ ให้ปู่ได้แจ้ง เพราะว่ามันหัวแต่เข้ามา จัดบ่ทันเป็นอยู่ คิดว่าสิแม่นอยู่ดอก เบิ่งตามล็อกที่เขาเจ้าออกเมื่อคืนนี่ ที่ลาวที่ล่องออกมา เบิ่งที่เขาเจ้านำล่องมา หนึ่งก็ลาวสามัคคี VIP ละ สองก็ หนึ่งก็ลาวสามัคคี สองก็ลาว VIP สามก็แม่นลาวสามัคคี VIP บาดนี้ลาวสามัคคี VIP ถืกบ่ถืกจั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อ บอกมาเด้อ บาดนี้ลาวสามัคคี บาดนี้ลาวสามัคคี ลาว สามัคคี ผู้เขาติดตามผู้เขามาเล่นมาใจก็สิฮู้จักอยู่ดอกติเนาะ สามัคคี ปู่เป็นผู้จัดให้ สามัคคี แต่ว่าแตกดีดี พยายามจัดดีๆ แล้วเขียนติดกันแน่จักหน่อยก็อ่านออกอยู่ดอกติเนาะ VIP พิจารณาเบิ่งเด้อ จัดกันดีๆ จัดกันคักๆ ร่ำรวยกันคักๆ เงินเข้ากระเป๋ากันซุมื้อซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 34 ขวมไปฮอดหลวงพระบางเฮางานนี่เนาะ มีเทิงลาว ลาวรายวัน มีเทิงลาวพัฒนามื้อนี้ 34 62 62 46 46 46 65 65 65 24 24 24 41 41 41 67 67 วิ่ง วิ่งเอาไว้แต่ท้ายหมู่พี่ ตัวน้อยๆ บ่ใหญ่ปานใดดอกที่ วิ่ง 3 4 พี่น้อง 3 4 เบิ่งเด้อ เบิ่งดีๆ นี่คือตัววิ่ง วิ่ง 3 4 เบิ่งเอา เบิ่งตัวกลมก็ได้ดอก มีอย่างกลมละเอียด ตัวกลมมันเป็นคือตัววิ่งนั่นแหละ วิ่ง 3 4 กลมเด่น 3 4 ตัวหลุดนั่นแหละตัวกลมคือตัวหลุดเด้อตัวกลมตัวหลุดตัววิ่ง ร่องตัวร่องก็ขีดใต้เท่านั้นละ บ่กลมหลายอย่างคือจังลาวพัฒนาว่าอันนี้มันสับสน มันคือกันกับ ฮานอยไหม สี่อย่างคือกัน บาดนี้กะ ลาวสตาร์พี่น้องเอ้ยปิดท้ายรายการน้องหลา ลาวสตาร์ จัดถึงตำแหน่งที่เบื้องส่งบัดนี้ บ่ผิดตำแหน่งดอกลาวสตาร์ ลาวสตาร์ หนังสือก็เขียนว่างามเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ลาวสตาร์ บ่แม่นตัวนี้ล่ะแม่นบ่ สตาร์นี่เราเรียกกันลั่นนี่ลาวสตาร์ แล้วก็จับคู่ จับคู่ 01 01 56 56 56แล้วก็67 67 667 34 34 34 32 32 45 45 07 07 1 2 3 4 5 6 7เข้าได้เข้าได้ตัวนี้บ่เต็ม วิ่ง วิ่งรูด วิ่งนี่ให้รูดหมดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งให้รูดเลย สิรูดทั้งสิจอก็แล้วแต่ทั้งรูดทั้งจอนะพี่น้อง ที่จริงก็ได้ ทั้งตัวจอ ตัวรูดก็รูด ตัวจอก็ให้จอจังๆเลย เพราะว่าบางเทีมันก็แตก ตัวรูดแตกทั้งล่างทั้งบน มันบ่แน่นอน ของเขาบ่คือของรัฐบาลไทยเฮา วิ่ง 01 วิ่งรูด 01 กลมเด่น 01 ร่อง 34 มันเขาเจ้าของเขาเจ้ามาบ่คือกันกับรัฐบาลเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา 0 9 093 เอาอีกเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ อันผู้ใดจังได๋ก็โทรมา 093 418 ไผโชคดีก็โทรมา 418 ไผโชคไผหมานก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาบอกแน่ 418 38 75 ปู่ขุน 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 อ้าว แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ FC ไผเข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอกันเด้อ เข้ามาแล้วก็ได้ ของใหม่ ของใหม่ มันจะลง 3-4 มื้อ 3-4 รอบหนึ่ง ต่อไปคันมีท่านผู้ชมติดตามหลายๆ ก็สิลงไปตลอด ลงไปให้ฮู้จักกันหลายๆ เดี๋ยวนี้คนกำลังบ่ทันฮู้จักปานใดเนาะ แต่ว่าแม่นแท้เด้ แตกดีดีดี ลง 4 ก็แตก 4 แตก 3 ไปอยู่ แตก 4 ไปอยู่ อ้าว ของรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ ของลาวรายวัน รอบแรก จับคู่แล้ว ของลาวสามัคคีวันที่ 27 เด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีวันที่ 27 จับคู่แล้ว 34 04 17 49 97 07 45 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 49 ลาว VIP จับคู่ 61 56 40 คือสิตำแหน่งคือสิถืกกันเนาะบัดนี้เนาะ ลาว VIP จัดตำแหน่งถืกกันแล้วเบิ่งทรง ลาว VIP จับคู่ 61 56 67 86 01 17 48 วิ่ง 61 กลมเด่น 61 รอง 01 ลาวสามัคคี VIP บาดนี้รอบที่ 3 จับคู่ 34 62 46 65 24 41 67 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 46 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ โอ้ย ลืมเอา VIP ลงใส่นำเนาะพี่น้อง ลาวสตาร์ VIP เอาเขียนนี่ก็ได้ดอก มันมี VIP นำ เอา VIP เขียนแดงๆ ใส่นี่เด้อ นี่ VIP ใส่สตาร์นี่ล่ะ ลาวสตาร์ VIP พี่น้อง จับคู่ 01 56 67 34 32 45 07 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 34 จัดไปพี่น้อง จัดไป คือว่าหัวตะเข้ามาใหม่ กำลังเริ่มสิฮู้จักที่ไป ทางไปที่มาแล้วล่ะ กำลังจัดล็อกจัดหยังถืกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาสามรอบสี่รอบนี่กำลังมีคนเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็สมหวังดังตั้งใจ ผู้ใดเข้าเบิ่งเข้าเชียร์กะ ผู้ใดเข้าจับเข้าใจกะ คอมเมนต์บอกมาปู่มาแหน่เด้อ มื้อนี้กะให้ FC ทุกคู่ทุกคน ผู้ติดตามช่อง 16 พารวย Channel ช่องตาขุนพารวยของปู่ขุนนี่ละ ของลาวรายวันพี่น้อง บ่แม่นลาว ของลาวรายวัน มีสี่อย่าง มื้อหนึ่งมื้อออกซุมื้อ ก็ลาวพัฒนาก็อีกอย่างหนึ่ง ก็แยกกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ให้ FC ทุกคู่ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ หอบเงินหอบทองกันมา หอบเอาเงินหอบเอาทองกันเด้อ ร่ำรวยกัน อย่าเจ็บอย่าจนกัน เงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา พี่น้องเอ้ย ให้โชคดีกันทุกคู่ทุกคน สวัสดี